สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า หน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่อง Noiunruen ทุกช่องทางเด้อจ้า แล้วหน่อยก็กราบขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามากดติดตามหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จ้า เมนูที่เท่าไหร่แล้วบ่ได้นับ <laughs> แต่ว่าเมนูมื้อนี้ยังอยู่กับปลาเด้อจ้า เพราะหน่อยสิเป็นคนกินปลาเป็นหลักเนาะจ้าพี่น้องจ้า วันนี้จะเป็นปลาทอดกับแจ่วพริกป่น แจ่วพริกป่นนี่หน่อยสิใส่อันนี้นำจ้าพี่น้องจ้า ใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียม หั่นใส่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า หอมๆ แล้วก็กินกับผักสดที่เหลือจากคลิปที่แล้วจ้ะพี่น้องจ้า ปลา 30 บาท เครื่องตำแจ่วก็ตีไป 30 บาท ส่วนผักก็เหลือจากคลิปที่แล้วก็ตีไปอ่ะ 10 บาทจ้ะพี่น้องจ้า นั่นล่ะ 70 บาทจ้ะ งวดนี้ คาบนี้ บ่แม่นงวดนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า โอเคเด้อจ้า มากินนำกันจ้ะพี่น้อง กินไหมจ้ะ กินข้าวกับหลานสาวจ้ะ เห็นบ่ งบไม่ถึง 100 แต่เราก็กินได้ทั้งบ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มา นี่แหละแซ่บๆ บังถี่ๆ นะจักหน่อย ทอดก็ทอดง่ายแป๊บเดียวจ้ะพี่น้องจ้า เปิดไฟกลางเลย เปิดไฟกลางได้อยู่ <laughs> ลืมช้อนกลาง เปิดไฟกลางเลยจ้ะพี่น้องจ้า เปิดไฟกลางไฟฮ้อนๆ แล้วก็เอาปลาลง พอปลาลงแล้วน้ำมันเดือด พอน้ำมันเดือดก็หมุนไฟไปเหลือ 3 ขีดเนาะจ้า เบิ่งพี่น้องจ้า แจ่ว แจ่วอย่างนี้เลยจ้า แจ่วพริกป่นธรรมดาเฮานี่แหละจ้า พี่น้องจ้า อ่ะลูก มา หน่อยสิเป็นคนกินปลาเป็นหลัก มักกินปลาจ้า โอ้ย น้ำลายไหล มาเลยจ้า ในใส่น้ำมะนาวจ้ะ บีบน้ำมะนาวใส่ ส้มบ่ยิง
แซ่บ
มา ข้าวเป็นข้าวกล้อง พอดีมีน้องเพิ่นให้มาจ้ะ ข้าวกล้อง ก็เลยเดี๋ยวมาหุงกิน หวานครับ ผัก หวานมาก อย่าลืมนะจ้า กินผักสดนี่ แช่ อันนี้ก็เบกกิ้งโซดาก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเนาะ มา นะ อันซ้อน ต้องยำหอม ยำกระเทียมใส่นำนะจ๊ะ หอม แซ่บ ใครสนใจครีมก็สั่งเข้ามาเด้อจ้า ยังขายปกติเด้อจ้า <laughs> หน่อยบ่โปรโมทดู ย้านพี่น้องรำคาญ สิว่าขายแต่ของ ขอขายแหน่จ้า ขายของเอาเงินมาเลี้ยงลูก <laughs> สั่งเข้ามาได้ตลอดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า คันสมมุติว่าแท็กข้อความหน่อยแล้วหน่อยตอบช้าก็อย่าว่าหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าบางทีบ่ได้เป็นหมู่กันจ้า บ่ได้เป็นหมู่กันแล้วข้อความเพิ่นก็สิบ่ขึ้นทันทีเนาะจ้า บางทีเป็นมื้อสองมื้อจั่งขึ้น หน่อยจั่งไปค้นหา เพราะว่า แต่คือคันสะดวกก็คือ ID LINE หน่อยได้เลยจ้า หน่อยสิมี ID LINE ให้อยู่จ้าพี่น้องจ๋า หรือบ่ซั้นก็โทรหาหน่อยได้เลย คันสายค้างอยู่หน่อยก็สิได้โทรกลับได้จ้า เพราะว่า FC หน่อย ลูกค้าหน่อยที่ซุมแม่ๆ ที่เพิ่นมาซื้อก็เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นจ้า เพิ่นก็โทรมาสั่งเอา <laughs> เนาะจ้า สั่งได้เลย แซ่บ <laughs> มันต้องแทะแบบนี้นะจ๊ะ ปลาหน่อยก็เอาอันนี้นะจ๊ะ หน่อยก็สิเอาไอ้เกลือ เกลือทาจ้ะ ให้เพิ่นแบบ คือปลาสดคือเพิ่นแซ่บอยู่แล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าเกลือทานิดนึง เพิ่มรสชาติขึ้นมา แล้วก็จะได้ไม่ติดกระทะเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บางทีก็สิทอดสุกง่าย เพราะว่าน้ำมันเพิ่นเข้าไปข้างในได้สะดวกเนาะจ้ะ เพิ่นเข้าไปข้างในสะดวกก็แป๊บเดียว ทอดบ่ถึง 15 เอ้ย บ่ถึง 20 นาทีจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะ ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเนี่ย ลงข้างแรกนี่ ข้าง 15 นาที พอ 15 นาทีเหลือง เหลืองเลยกลับมาอีก 5 นาทีแค่นั้นเองจ้า แล้วก็ตักขึ้นเนาะจ้ะ ก็จะได้แบบเนื้อกรอบนอกนุ่มในนุ่มๆ แซ่บๆ คันผู้ใดมักกรอบๆ ก็เอาไว้โดนได้เด้อจ้า แต่ว่าหน่อยบ่มักกรอบจ้ะ เนี่ยหน่อยมักเป็นแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อขาวๆ แบบนี้ แล้วมันก็จะหวาน มันก็จะนุ่ม มันก็จะจุยซี่ จุยซี่ <laughs> เนาะจ้ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออร่อยมากนะจ๊ะ เมนูบ่ถึงร้อย แต่อร่อยแบบเกินร้อย นึ่งแน่ ทอดแน่ <laughs> คักขนาด วิธีหุงข้าวกล้องนะจ๊ะ ข้าวกล้องนี่หุงยากขนาด รอบแรกนี่หุง บ่แม่นรอบแรก เทื่อแรกนี่หุง โอ้โห แข็งมาก แข็งมาก รอบสองฮู้บ่หน่อยเฮ็ดจั่งใด หน่อยเอาไปต้ม <laughs> ต้มให้สุกกันจ้ะ ต้มจนมันใส พอใสแล้วหน่อยมาใส่หม้อหุงข้าวแล้วหน่อยใส่น้ำเข้าไปหลายๆอีกให้เป็นข้าวต้มอีกจ้ะพี่น้อง พอดีน้ำเบิด น้ำเบิดก็เสียบไว้หั่นจ้ะ เนี่ยสวยเลย อร่อยมาก นิ่มเลยบัดนี้ <laughs> อย่าจือ <laughs> อย่าจือหน่อยจ้ะ น้ำตาลนั่นล่ะ <laughs> แซ่บแซ่บ หอมกระเทียมปนกันจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมกระเทียมปนกัน หน่อยมักกินก้านผัก แล้วก็มักกินผักที่แก่แหน่จักหน่อย หน่อยมีความรู้สึกว่าเพิ่นหวานจ้ะ อันอ่อนหลายหน่อยว่าบ่มีรสชาติปานใด <laughs> สำหรับหน่อยเด้อ ก้านแบบเนี้ยนะจ๊ะ หวาน บ่มีไมค์เด้อจ้ะ ไมค์โทรศัพท์จ้ะ เพิ่นกรอบแฮง <laughs> โอเคจ้ะ ก็อ่างก้าง <laughs> มา พี่น้องจ๋า กินกับพี่น้องอีกคำหนึ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย กับข้าวบ้านๆ แต่อร่อยมาก กับข้าวบ้านๆ แต่รสชาติสะท้านโลกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาจ้ะ คำสุดท้ายแล้วเด้อจ้า หวาน หวาน หวานอีหลีจ้ะผัก โอเคเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้หน่อยพามาเฮ็ดแนวกินง่ายๆ ปลาทอดน้ำจิ้มแจ่วและแกล้มผักสดเนาะจ้ะ อาหารอีสานง่ายๆ สไตล์หน่อยส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่งบแค่นี้เลยจ้ะ บ่ถึง 100 บาทจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะจ้ะ พากันเฮ็ดกินเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ทำง่ายๆ แต่กินได้ทั้งบ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ลาไปแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนค่ะ บ๊ายบาย